สวัสดีครับหลวงกิจครับวันนี้เราแอบส่องโครงสร้างพี่ประคองว่าไม้ดีแค่ไหนครับ มาดูครับ เริ่มตั้งแต่เสาครับเสาอ่อนหน้าหกเสาหน้าหกแต่อ่อนเพราะว่าโดนเหลา นะฮะนี่เสด้านหน้าครับนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งหก นิ้วครึ่งหก พื้นเก้าลิ่มนี่ลิ่ม นะพื้นยังไม่ได้ขัดนะ นี่ใต้ถุนบ้าน เสเป็นเสต้นเดียวครับขนาด2 นิ้ว 7 2 นิ้ว 7นะ สีดุนเดียวนะ ความยาวนี่7 เมตรนะฮะท่านผู้ชม ความยาว7 เมตร ครับผม นี่ บันไดก็จะขึ้นตรงนี้นะท่านผู้ชม ขึ้นตรงนี้ ประมาณ3 ขั้น ที่พี่เขาทำอ่ะก็กว้างเหมือนไม่ได้10อันนี้ ยังไม่ได้ขัดแล้วแต่ว่ายังไม่เรียบร้อยยังไม่ได้โป๊ะยังไม่ลงสี นะครับความสูงก็อยู่ที่ประมาณ70 เซน70 75 เซนถ้าพูดถึงเสาเนี่ยใต้เสก็ประมาณ60 70แต่ว่าไม่พื้นขึ้นมาอีก นะรอดก็นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง 4นิ้วครึ่ง 6นะ ขอโทษนะนิ้วครึ่ง 4นี่ รอด นี่ ลักษณะการทำ ครับผม นี่ เดี๋ยวเราเดินดูอีกทีหนึ่ง7 เมตรเนี่ย วางรอดกี่ตัวนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้โหก็20 ตัวประมาณนั้น แล้วก็มีทำเหลี่ยมเหลี่ยมยืดออกมา เหลี่ยมม่องเหลี่ยมม่อง นะครับ เซเบิลเนี่ยตรงนี้ก็ทำแค่นี้อ่ะท่านผู้ชม อันนี้แอบส่องนะทำแค่นี้เพราะว่า ก็จะทำมุกยื่น ทำมุกยื่นก็ต้องทำแค่นี้ นะครับนี่คือลักษณะการทำของเขา ฝีมือดีฮะ แปรใช้หน้า3ครับ แปรหน้า3จันทันหน้านิ้วครึ่ง4แต่ว่ารอดเมื่อกี้ผมบอกว่า4ไม่ใช่นะนิ้วครึ่ง6นิ้วครึ่ง6นี่ลักษณะการทำ โอเคนะ นี่มุกเหลี่ยมมาประมาณทั้ง50เหลี่ยมมุก มาดูส่วนอื่นนี่ส่วนอื่น วันนี้ให้ดูครับ ทีมงานของประคองครับ โครงสร้างดีฮะ ราคานี่คุยกันได้ครับ ราคาคุยกันได้ หลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนนะฮะตอนนี้ทีมงานกำลังขัดพื้นอยู่ เดี๋ยว เอามาปูนี่ ลักษณะการทำอาจจะมีสิ่งของเกะกะนะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วพี่ประคองไปวางไว้ที่บางบานนะเพราะว่าแกย้ายกิจการแกหมดอายุแล้วหมดอายุหมายถึงว่า ต้องคืนไอ้เจ้าของที่ดินแล้วเปลี่ยนสถานที่วางแค่นั้นเองครับ แล้วใครคนไหนทำสำเร็จเราจะมา ถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ท่านผู้ชมดูฮะ ฝีมือร้านประคอง นี่ อาจจะมีสิ่งของเกะกะนะ โอเคนะฮะ นี่คือบานหน้าต่างนะฮะสองช่องนะครับเป็นบานหน้าต่างปิดเปิดนะครับปิดเปิด นี่เดินไปรอบตัวบ้าน <coughs> นี่ฮะคนไหนสนใจก็ลองสอบถามดู วันนี้หลวงกิจเอามาฝากแล้วเวลาดูคลิปก็บอกว่าดูมาจากกิตตินะ เขามีส่วนลดให้ นะฮะท่านผู้ชม มีส่วนลดให้ โอเคนะฮะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย อันนี้ก็ต้องลานะครับหลวงกิจต้องลาแล้ว แอบส่องพอประมาณโครงการน็อคดาวน์ของประคอง อยากได้ก็โทรมาพี่ประคอง รับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะนอกจาก ติดธุระ <laughs> วางโทรศัพท์และติดธุระอาจจะไม่ได้รับก็ขอโทษด้วย อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคนะฮะส่งดอกจิกนะฮะ ดอกจิกก็จะมีสัญลักษณ์ตรงข้างหน้านะ หรือยังไงนะไม่มั่นใจนะครับ นี่ต้องลาก่อนนะครับ นี่ให้ดูจะๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ลาก่อนนะครับกดติดตามนะครับสวัสดีครับ